สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online ครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาตอบคำถามที่ว่าอาวุธดวงดาวกับอาวุธบอสเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วควรเลือกใช้อะไรดีนะครับ เบื้องต้นเลยคือเนื้อหาบางส่วนผมจะนำมาจากคลิปของ Im Choice ที่เคยแปลไปในไลฟ์ที่ 65 ถ้าใครได้ดูตอนนั้นก็น่าจะจำกันได้เนาะแต่ว่าผมจะนำมาพูดใหม่เพื่อให้กระชับขึ้นแล้วก็เพิ่มเรื่องอื่นๆเข้าไปด้วยนะครับทีนี้อาวุธที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมี 2 ส่วนเป็นหลักก็คืออาวุธหลักแล้วก็อาวุธ Awake นะครับส่วนของอาวุธรองเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปดูคลิปคูทุม vs นูเวอร์ ที่ผมเคยทำไว้ ถ้าคุณยังไม่เคยดูก็กดคลิกไปได้เลยนะ มีการ์ดขึ้นให้นะครับก่อนจะไปเริ่มกันก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วก็คำเตือนคือสิ่งที่ผมพูดอาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างอาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในการรับชมเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณด้วยเนาะ โอเคเรามาเริ่มกันนะครับเนื้อหาเนี่ยผมจะขอแบ่งเป็น3ส่วนใหญ่ๆส่วนแรกผมจะพูดถึงการคิดค่า AP ในเกมนี้ก่อนว่ามันคิดยังไงแล้วก็เราจะไปดูทางเลือกและความแตกต่างพื้นฐานของแต่ละชิ้นว่าอาวุธมันต่างกันยังไงบ้างสุดท้ายเนี่ยเราจะค่อยไปดูว่ากรณีต่างๆเช่นถ้าคุณเล่นสืบทอดหรือว่าเล่น Awake เป็นหลักควรจะใส่อาวุธยังไงดีนะครับหรือถ้าเราจะเน้นฟาร์มมอนหรือเน้น PVP ควรจะใส่ยังไงดีเดี๋ยวเราไปตอบกันในช่วงสุดท้ายในที่นี้เนี่ยคำว่า Awake กับปลุกพลังผมอาจจะมีพูดสลับกันคือจริงๆไม่ได้มีแค่คำนี้นะมีแบบ AP กับพลังโจมตีหรืออื่นๆด้วยผมอาจจะพูดสลับไทยอังกฤษเพื่อความรวดเร็วบางทีนึกคำไม่ออกนะครับก็ขอให้เข้าใจว่ามันความหมายเดียวกันนะ โอเคมาเริ่มกันที่ส่วนแรกก่อนเลยก็คือการคิดค่า AP ในเกมนี้ครับขั้นแรกคือเรามาดูการคิด AP ก่อนละกันนี่คือพื้นฐานที่ทุกคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยควรจะเข้าใจไว้นะครับหากคุณรู้อยู่แล้วสามารถข้ามไปขั้นต่อไปได้เลยเนาะ ทีนี้คุณกดตัว I ในเกมขึ้นมานะครับเราจะสังเกตว่าบรรทัดด้านล่างที่สรุปตัวเลขเนี่ยมันมีอยู่3บรรทัดถูกไหมครับพลังโจมตีพลังอาวุธปลุกพลังแล้วก็พลังป้องกันตัวเลขตรงนี้เนี่ยผมจะขอเรียกมันว่า ชีต AP หรือว่าชีต DP นะ ตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันจะนำไปคิดว่าคุณอยู่ใน AP หรือ DP bracket ไหนถามว่า bracket คืออะไรนะครับถ้าคุณอยากรู้ละเอียดผมอธิบายไว้ในคลิป คูทุม vs นูเวอร์ อีกเหมือนกันส่วนในคลิปนี้ผมจะขอพูดคร่าวๆคือเมื่อชีต AP หรือว่าชีต DP ของคุณถึงแต่ละขั้นนะครับคุณจะได้โบนัสไปส่วนหนึ่งถ้าเป็น AP ก็จะได้โบนัส AP ส่วนฝั่งของ DP คุณจะได้โบนัสเป็นเปอร์เซ็นต์ DR นะครับทีนี้หากเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันก็จะมีแถบค่าโบนัสขึ้นมาให้ดูครับสังเกตว่าพลังโจมตีจะมีค่าวงเล็บอยู่ด้านหลังด้วยตัวเลขด้านหลังพวกนี้แหละครับคือโบนัส AP ที่ได้จาก AP bracket ยิ่งมันสูงค่านี้ก็จะได้มากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวผมอาจจะ insert รูปของ AP bracket ไว้ให้ดูคร่าวๆด้วยนะสมมุติว่าผมลองถอดของดูคุณก็จะเห็นว่าตัวเลขบวกด้านหลังมันลดลงส่วนโบนัส DP คือตรงไหน มันก็คือด้านล่างตรงอัตราลดค่าความเสียหาย นี่คือโบนัสเปอร์เซ็นต์ DR นั่นเอง ในกรณีนี้ก็เช่นกันนะครับ คือเดี๋ยวผมลองถอดเกราะให้ดู พอผมลองถอดเกราะแล้ว ค่าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มันก็จะลดลงเนื่องจาก DP เราน้อยลงนั่นเอง เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่นะครับ คือแล้วชีต AP เนี่ยมันมีตัวเลขเดียวมันคิดยังไง ในเมื่อเวลาที่เราเอาเมาส์ไปชี้ที่อาวุธเราอะครับ AP มันจะมีช่วงของมันใช่ไหมจากต่ำไปสูงถูกไหมครับ อย่างคาจา IV ที่ผมใส่ก็อยู่ที่ 114 ถึง 118 คำตอบก็คือเวลาที่มันคิดชีต AP เนี่ยมันจะใช้ค่าเฉลี่ยเอา 114 บวก 118 หาร 2 ก็คือ 116 นั่นเอง สมมติผมลองถอดดู ก็จะเห็นว่า AP ผมลดไป 116 หน่วย เหลืออยู่ 137 หน่วยตอนนี้ ถ้าผมใส่กลับมามันก็บวกกลับมา 116 นะ พอตัวเลขมันมีประมาณนี้นะครับ ขั้นต่อไปคือแล้วในการคำนวณ damage เนี่ยมันคิดยังไง ตรงนี้ก็มีอยู่ 2 สูตรที่คนนิยมใช้กันครับ สูตรแรกคือสูตรที่ Im Choice เคยพูดไว้ เขาบอกว่าสมมุติว่าเราเล่นสืบทอดนะครับ จะใช้พลังโจมตีหลักบวกกับโบนัส AP 100% เลย แล้วก็เอาไปบวกกับชีต AP ของพลังอาวุธปลุกพลังอีก 30% ในกรณีของผมก็จะเป็น 253 บวก 69 แล้วก็บวกกับอีก 30% ของ 265 มันจะได้อยู่ที่ 401.5 หน่วย ก็ถือว่า 401 แล้วกัน ทีนี้มาดูอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรที่2เนี่ยเขาบอกว่าสมมุติเราเล่นสืบทอดจะใช้พลังโจมตีหลักบวกกับโบนัส AP ก้อนนี้เนี่ยเอามา 70% เมื่อกี้ 100% ถูกไหม ตอนนี้เหลือ 70 แล้วเอาไปบวกกับชีต AP พลังอาวุธปลุกพลังอีก 30% อันนี้เหมือนกันนะครับ กรณีของผมก็จะเป็น 70% ของ 253 บวก 69 บวกกับอีก 30% ของ 265 ก็จะได้อยู่ที่ 304.9 หน่วยก็ประมาณ 304 หน่วย ถ้าที่ผมลองสังเกตจากการเทียบกับตัวเลขในเกมนะครับ วิธีการคิดแบบ Im Choice เนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกว่า อย่างเมื่อกี้เนี่ย damage สืบทอดผมต้องเป็น 401 หน่วยที่คิดมาใช่ไหม ในเกมมันเขียนว่า 395 หน่วยเห็นไหมครับ ส่วน Awake เนี่ยผมลองคิดมามันจะได้ 462 หน่วย ในเกมเนี่ยเขียนว่า 460 หน่วย ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆเลยนะ ทีนี้สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้จากสูตรทั้งคู่เนี่ยคือถ้าคุณเล่นสืบทอด คุณจะต้องการให้พลังโจมตีจากอาวุธหลักคุณสูงไว้ก่อน ค่อยทำอาวุธปลุกพลังทีหลัง ส่วนถ้าคุณเล่น Awake ก็กลับกันใช่ไหมครับ คุณก็จะอยากให้พลังอาวุธปลุกพลังของคุณเนี่ยสูงก่อนแล้วค่อยทำอาวุธหลักทีหลัง นั่นคือส่วนแรกว่า Damage AP ในเกมนี้คิดยังไงนะครับ ต่อไปส่วนที่2เนี่ยเราจะมาพูดถึงทางเลือกในการใช้อาวุธกันว่ามันมีอะไรบ้าง แล้ว stat พื้นฐานมันต่างกันยังไงบ้าง อาวุธหลักมีอยู่ 3 ชิ้นให้เลือกใช้ใช่ไหมครับ 1 คือคาจาก้า 2 คือโอฟิน แล้วก็ 3 คือดวงดาว เราจะเทียบของบอสที่ V คาพลัส0นะครับ ดวงดาวที่ IV นะ เพราะว่า AP มันจะเป็นช่วงใกล้เคียงกัน มีอยู่ 3 จุดที่ควรสังเกตสำหรับอาวุธนะครับ คือ 1 ค่าพลังโจมตี 2 ค่าแม่นยำ แล้วก็ 3 ผลของไอเทมครับ 1 เลยคือดูพลังโจมตีก่อน ช่วงมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเวลาเรามองเนี่ยให้คิดค่าเฉลี่ยเพื่อความง่ายครับ ดวงดาว 125 คาจา 124 แล้วก็โอฟิน 127 โอฟินมากสุดแต่มากกว่าคาจาแค่ 3 หน่วยนะครับ 2. ดูค่าแม่นยำครับ ดวงดาวกับคาจาแม่น 200 แต่โอฟินแม่น 182 ต่ำกว่าอันอื่น 18 หน่วยนะครับ 3. ดูผลของไอเทม หลักๆ เราจะดูที่ความเสียหายเพิ่มเติมทุกเผ่า และพลังโจมตีเพิ่มเติมต่อ monster ครับ ดวงดาวเนี่ยจะมีเพิ่มเติมทุกเผ่าต่ำกว่าคาจากับโอฟินอยู่ 3 หน่วยใช่ไหมครับ แต่ว่าต่อ monster เนี่ยมันจะสูงกว่าอยู่ 17 หน่วยเลยนะ ตรงนี้มีประเด็นที่เราต้องพูดกันครับ พลังโจมตีต่อ monster เนี่ยมันมีความลึกมีความยากอยู่เหมือนกัน คือเราจะต้องดูว่ามอนเนี่ยเป็นเผ่าคามาซิเวีย เผ่าอาอิน หรือว่าเผ่ามนุษย์หรือเปล่า ถ้าใช่เราจะต้องรวม damage เพิ่มเติมทุกเผ่าเข้าไปด้วย แต่ถ้าไม่ใช่เราไม่ต้องรวมนะครับ สังเกตได้จากสมมุติผมลองถอดคาจาดูนะครับ damage ต่อมอนผมจะลดไป 10 หน่วย เท่าที่คาจามันเพิ่ม แล้วก็ damage ต่อเผ่าก็ลดไป 19 หน่วยตามที่คาจามันเขียนเลยถูกไหมครับ ดังนั้นถ้ามอนมันอยู่ใน 3 เผ่าดังต่อไปนี้ด้วยที่มันเขียนเนี่ย มันก็ควรจะคิดรวมไปด้วยเป็น damage ต่อ monster นั่นเองอันนี้ก็ขึ้นกับประเภท monster จุดที่เราไปฟาร์มถูกไหม ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าโอเคแหละ คือถ้าจะพูดแบบนี้มันจะค่อนข้างเข้าใจยากนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าพอเราจะดู damage มอนมันกลายเป็นว่าต้องไปดูอีกว่าจะฟาร์มที่ไหนแล้ว <laughs> damage จะคิดยังไงต่อ ซึ่งมันค่อนข้างเข้าใจยาก เราก็จะพูดเพื่อความเข้าใจง่ายๆแล้วกัน ในคลิปนี้ผมก็จะมองไปเลยว่า เพิ่มเติมทุกเผ่าเนี่ยมีผลกับทั้ง PVE และ PVP นะครับ แต่ว่าต่อ monster จะมีผลแค่ PVE เท่านั้นคิดแบบนี้แล้วกัน ดังนั้นเวลาจะคิดว่าพลังโจมตีต่อมอนมันต่างกันเท่าไหร่เนี่ย เราต้องรวมความเสียหายเพิ่มเติมทุกเผ่ากับพลังโจมตีเพิ่มเติมต่อ monster ด้วย พูดแบบนี้คุณอาจจะยังงงนะครับ งั้นเดี๋ยวลองดูตัวเลขเพิ่มเติมเลยเพื่อความเข้าใจ ดวงดาวเนี่ยมี damage เพิ่มในการ PVP อีก 17 หน่วยถูกไหมครับ ในขณะที่คาจาและโอฟินมี 20 หน่วย ดวงดาวน้อยกว่าอยู่ 3 หน่วย อันนี้เนี่ยเข้าใจง่ายอยู่แล้ว ส่วนในการตีมอนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเพื่อความเข้าใจง่ายเราจะเอามาบวกกันนะครับ ดวงดาวจะมี damage เพิ่มใน PVE เท่ากับ 17 บวก 32 หน่วย ก็เป็น 49 หน่วย ในขณะที่คาจาแล้วก็โอฟินเนี่ยมีอยู่ 20 บวก 15 ก็เป็น 35 หน่วยใช่ไหมครับ ดังนั้นดวงดาวจะมี damage ต่อมอนมากกว่าคาจากับโอฟินอยู่ 49 ลบ 35 ก็เท่ากับ 14 หน่วยนั่นเอง ถ้าเรามองพื้นฐานตรงนี้เนี่ยเราจะบอกได้ว่าในการ PVP ดวงดาวอาจจะเบากว่าคาจาแล้วก็โอฟินอยู่นิดนึง แต่ถ้าเป็น PVE เนี่ยดวงดาวจะแรงกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ และที่สำคัญนะโอฟินคือคนไม่นิยมใช้กันนะครับ ด้วยความที่ชีต AP มันจะได้มากกว่าคาจาอยู่แค่ 3 หน่วยอะคุณ อาจจะดันได้สัก1 bracket นะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องเสียก็คือแม่นยำ 18 หน่วย ซึ่งไม่ใช่น้อยๆเลยนะ โอเค นั่นคือ stat พื้นฐานที่เราควรรู้ของ 3 อาวุธหลัก ทีนี้ผมจะพาไปดูอาวุธ Awake กันต่อครับ อาวุธ Awake มีอยู่หลักๆ 2 ชิ้นให้เลือกใช้ครับ 1 คือดันเดย์2คือดวงดาว แต่ถ้าจะให้เพิ่มทางเลือกพิเศษเข้าไปก็เป็นคาตานระดับสูง ซึ่งใช้แค่ในกรณีของคนที่เล่นสืบทอดเท่านั้นนะ จุดที่ควรสังเกตครับ มีอยู่ 3 จุดเหมือนเคย 1 เลย พลังโจมตีครับ ดวงดาวมี 127.5 หน่วย ในที่นี้เวลาคิดชีต AP ผมเข้าใจว่ามันน่าจะปัดลง ดังนั้นตีว่า 127 แล้วกัน ดันเดก็มี 126 หน่วย แล้วก็คาตานระดับสูงมีอยู่ 12 หน่วยนะครับ 2 ผมอยากให้ดูแม่นยำครับ สังเกตว่าแต่ละชิ้นที่ผมยกมาไม่มีแม่นยำเลยสักนิดหนึ่ง บรรทัดแม่นยำหายไปเลยนะครับ แต่มันก็มีวิธีเพิ่มแม่นยำในอาวุธเหล่านี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงในช่วงต่อไปแล้วกัน 3 ก็คือเรามาดูผลของไอเทมครับ ดวงดาวจะมีความเสียหายเพิ่มเติมทุกเผ่าน้อยกว่าของบอสหรือว่าดันเดเนี่ย4หน่วยด้วยกัน ในขณะที่พลังโจมตีเพิ่มเติมต่อ monster มากกว่าดันเด15 หน่วยเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึง PVE ภาพรวมอย่าลืมรวม damage ต่อทุกเผ่าเข้าไปด้วย ดังนั้นดวงดาวจะมากกว่าดันเดอยู่ 11 หน่วย ส่วนคาตานระดับสูงก็จะมีแต่ตี monster อย่างเดียวเน้นๆ 25 หน่วยเลยนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับอาวุธหลัก คือดวงดาวเนี่ยมันเน้น PVE ในขณะที่ PVP damage มันจะต่ำกว่าของบอสนิดหน่อย ตอนนี้เราก็รู้จักทางเลือกของอาวุธทั้งหมดแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมต้องพูดถึงก็คือดวงดาวเนี่ยจะหลักจะ awake นะครับ มีข้อเสียเลยคือตีบวกยากเป็นพิเศษ แล้วก็ยัดคาพลาสไม่ได้ด้วย ส่วนอาวุธบอสเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยบวกง่ายกว่าครับ แล้วก็ยัดคาพลาสได้ ทีนี้ยัดคาพลาสได้ไม่ได้มันต่างกันยังไง ในอาวุธบอสที่ยัดคาพลาสได้เนี่ยมันแสดงว่าคุณจะสามารถเพิ่ม stat ไปทีละนิดทีละน้อยได้ โดยไม่จำเป็นต้องเก็บเงินก้อนใหญ่ๆทีเดียวเพื่อตีบวกดวงดาวให้ติดหรือว่าเก็บไปซื้อ V ทีเดียวใช่ไหมครับ มันก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่านั่นเอง พอเราเข้าใจตรงส่วนนี้แล้วเนี่ย ส่วนต่อไปเราไปดูกันว่าแล้วเราจะเลือกใช้มันยังไงดีนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเลือกอาวุธเนี่ยผมก็จะขอแบ่งออกเป็นอีก 3 ส่วนย่อยๆแล้วกันนะครับ มาที่ส่วนย่อยแรก ผมจะพูดถึงการเลือกอาวุธหลักเมื่อคุณเล่นสืบทอด แล้วก็การเลือกอาวุธ Awake เมื่อคุณเล่น Awake เรียกง่ายๆว่าที่มาของ damage หลักแล้วกันนะครับ แยกย่อยกันก่อนว่าถ้าคุณชอบทั้งการตีคนและตีมอน หากคุณเล่นสืบทอดคำแนะนำส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าใช้คาจาเป็นอาวุธหลักน่าจะเหมาะสมกว่า เพราะว่าความยืดหยุ่นในการทำ stat เพิ่มเติมจากการยัดคาพานี่แหละ มันจะดีกว่าการที่สมมุติว่าคุณขาด AP ไปแบบ 1-2 หน่วย แล้วจะเข้า bracket ต่อไปได้แล้วเนี่ย คุณอาจจะตีคนตายมากขึ้นอะไรเงี้ย หรือว่าอยากได้แม่นยำเพิ่มเติม คุณก็ต้องตีบวกให้ติดเท่านั้น อันนั้นคือกรณีของการใช้ดวงดาวเนาะ กลับกันถ้าคุณเล่น Awake เขาก็มักจะแนะนำกันว่าให้ใช้ดันเดย์ด้วยเหตุผลเดียวกันครับ ดังนั้นถ้าคุณชอบทั้งตีคนตีมอน ที่มา damage หลักคุณจะใช้เป็นคาจาหรือว่าดันเดย์ไปเลยจะยืดหยุ่นกว่า ตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะเริ่มคิดว่าอ้าวแล้วถ้ายัดคาพาไปเรื่อยๆ สุดท้าย stat มันจะไม่น้อยกว่าดวงดาว V เหรอคำตอบคือพลังโจมตีแล้วก็แม่นยำของอาวุธบอสที่คาพา20 มันจะเท่ากับดวงดาว V เลยครับ จะทั้งอาวุธหลักหรือว่าอาวุธ Awake ก็ตามนะ แต่สิ่งที่ไม่เท่าก็คือผลของไอเทมครับ พอดวงดาวของคุณกลายเป็น V แล้วเนี่ยผลของไอเทมมันเพิ่มขึ้นด้วย ในขณะที่การยัดคาพลาสของบอสที่ขั้น V อ่ะมันไม่มีการเพิ่มผลของไอเทมแล้ว สังเกตอย่างอาวุธหลักดวงดาวนะครับจะมีความเสียหายเพิ่มเติมทุกเผ่าบวก 18 เพิ่มจากขั้น IV มา 1 หน่วย แล้วก็พลังโจมตีต่อ monster บวก 48 เพิ่มจาก IV มา 16 หน่วยนะครับหรือจะเป็นอาวุธ Awake ดวงดาวก็ได้ คล้ายกันเลยคือความเสียหายเพิ่มเติมทุกเผ่าบวก 10 เพิ่มจาก IV มา 2 หน่วยครับแล้วก็พลังโจมตีต่อ monster เนี่ยบวก 25 เพิ่มจากขั้น IV มา 10 หน่วย damage โดยรวมในการ PVP เราจะสังเกตว่ามันยังน้อยกว่าอาวุธบอส V อยู่ 2 หน่วยนะครับ แต่จุดที่ต่างกันมากขึ้นก็คือ damage ในการ PVE ครับ อย่างอาวุธหลักเนี่ยจะต่างอยู่ 31 หน่วย จากเดิมต่างแค่ 14 หน่วย ส่วนอาวุธ Awake เนี่ยต่างอยู่ 23 หน่วย จากเดิมต่างแค่ 11 หน่วยนะครับ ดังนั้นแล้วสุดท้ายถ้าคุณเล่น PVE เน้นๆเลยนะ คุณจะอยากเลือกอาวุธดวงดาวเป็นที่มา damage หลักของคุณครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราพูดในแง่ต้นทุนการทำมูลค่าของคาพลาที่ใช้ยัดอาวุธบอส V ให้ถึง 20 เนี่ย มันใกล้เคียงกับราคาอาวุธดวงดาว V ในตลาดนะ ฉะนั้นแล้วจะมองว่าต้นทุนการทำทั้ง 2 อย่างมันเท่ากัน หรือว่าต่างกันไม่มากก็คงไม่ผิดอะ <laughs> ทีนี้มายังส่วนย่อยที่ 2 ผมจะพูดถึงการเลือกอาวุธ Awake เมื่อคุณเล่นสืบทอด และการเลือกอาวุธหลักเมื่อคุณเล่น Awake ครับ ขอเรียกง่ายๆว่าที่มาของ damage รองแล้วกัน เราเข้าใจกันแล้วว่า damage รองเนี่ยมันจะเอาชีต AP มาคิด 30%ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ผมยังไม่ได้บอกคือค่าแม่นยำและค่าผลของไอเทม เช่น damage ต่อทุกเผ่า หรือว่าต่อมอนเนี่ย มันจะยังมีผล 100%อยู่ดีครับ ถามว่ารู้ได้ยังไง 1 ก็คือสังเกตจากตัว i ในเกมเวลาคุณถอดของครับ ในที่นี้ผมเล่น Awake ดังนั้นที่มาของ damage รองของผมเนี่ยคืออาวุธหลักเนาะ เดี๋ยวผมจะลองถอดคาจาให้ดูนะครับ ให้สังเกตที่บรรทัดความแม่นยำตอนนี้ผมมี 716 ถ้าผมถอดคาจา แม่นยำผมหายไปเหลือ 524 หน่วย ซึ่งมันหายไป 192 หน่วยพอดีครับ ถ้าผมใส่กลับมาก็จะกลับมาแล้ว 716 หน่วย ตามแม่นที่คาจามีเลย แม้ว่าผมจะเล่น Awake เป็นหลักก็ตามนะ และผลของไอเทมอย่าง damage ต่อมอนหรือว่า damage ต่อทุกเผ่าเนี่ยมันก็ลดลงไปตามที่คาจามีจริง ๆ ไม่ได้แบบมีการคิดแค่ 30%แล้วเอามาเพิ่ม ข้อสังเกตที่ 2 ก็คือเท่าที่ผมฟัง creator หลายๆ คนพูดนะครับจะ Im Choice หรือว่า BP Gaming ที่ GS เขา 700 บวกกันเนี่ยเขาพูดในทำนองเดียวกันหมดเลยนะครับ ดังนั้นเราก็ค่อนข้างเชื่อได้ว่ามันเป็นประมาณนี้แหละ คืออาจจะไม่ตรงไปเป๊ะก็ได้นะ แต่ว่ามันใกล้เคียงแน่นอน กลับมาเข้าเรื่องของเรานะครับ หากคุณเล่นสืบทอดอาวุธ Awake เนี่ยมันเลือกได้หลายแบบพอสมควรใช่ไหมหนึ่งคือคุณอาจจะเลือกเป็นดันเดวียัดคาพาร์จนสุด เพื่อเอาทั้งพลังโจมตีให้สูงสุด แล้วก็ผลของไอเทมก็สูงกว่าดันเดขั้นอื่น แล้วก็ได้แม่นยำ 12 หน่วยจากการยัดคาพาร์จนถึงขั้น 20 แน่นอนว่าก็ใช้เงินเยอะนะครับ ทางที่ 2 คือคุณอาจจะเลือกเป็นดวงดาว IV หรือว่า V ก็ได้ เพื่อเอาพลังโจมตีสูงสุด แล้วก็ผลของไอเทมเน้นตีมอน แต่ว่าเสีย damage ตีคนไปเล็กน้อยเมื่อเทียบกับดันเดเนาะรวมถึงแม่นยำที่ก็ได้มาเช่นกัน ถ้าคุณบวกถึง V นั่นเอง ส่วนเงินก็ใช้มหาศาลเช่นกันนะครับ ทางที่ 3 คือคุณอาจจะต้องการประหยัดเงินบางส่วน แต่ว่าไม่อยากให้ damage มันเสียไปเยอะเนาะเราอาจจะเลือกใช้ดันเดย์3ขีดครับพลังโจมตีก็ลดลงมานิดหนึ่งแล้วก็สามารถยัดคาพาร์ได้โดยประหยัดเพื่อเอาแม่นยำ12 หน่วยที่ขั้น 19 ได้ ถามว่าประหยัดได้ประมาณไหน ถ้าคุณใช้ดันเดย์ V เนี่ยยัดคาพาร์ถึง 20 เพื่อเอาแม่นยำ12 หน่วย ใช้คาพาร์อยู่ 33,768 เมตรครับ ในขณะที่ดันเดย์3ขีดยัดคาพาร์ถึงขั้น 19 ได้แม่นยำ12 หน่วยเนี่ยใช้คาพาร์แค่ 1,695 เมตรเท่านั้นเอง วัดแค่คาพาร์อย่างเดียวประหยัดไปได้ประมาณ 32,000 M เลยนะครับ ทางที่ 4 ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าไม่เอาไม่อยากใช้เงินในตอนนี้ คุณสามารถใช้คาตานระดับสูงแทนได้ครับ ถามว่าได้จากไหน ได้จากการทำ quest หลักน่าจะบาเลนเซีย1นะ มันจะได้มาเป็นกล่องนะครับ คุณเปิดก็จะได้ตรงกับอาชีพเนาะ ถ้าคุณเลือกทางนี้เนี่ย พลังโจมตีคุณจะหายหวบเลย ถึงมันจะเอาไปคิด damage แค่ 30% ก็เถอะ ผมเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะ อย่างดันเดย์3ขีด AP เฉลี่ยอยู่ที่ 117 หน่วยครับ 30% ก็ประมาณ 35 หน่วย มี damage ต่อทุกสปีชีส์อีก 9 หน่วยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นคาตานระดับสูงอะ AP เฉลี่ยมัน 12 หน่วย 30% ก็ประมาณ 4 หน่วย บวกกับ damage ต่อมอนอีก 25 หน่วยครับ คุณจะเสีย damage ในการ PVP ไปราวๆ 40 หน่วย ส่วน PVE เนี่ยเสียไปน้อยหน่อยก็ 15 หน่วยนะ ต่อไปเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็คือฝั่งคนที่เล่น Awake กันบ้าง ที่มาของ damage รองก็จะเป็นอาวุธหลัก ซึ่งโอฟินอย่างที่บอกว่าผมขอตัดไปเลยนะครับ เพราะว่าแม่นยำมันเสียไปเยอะไปหน่อย <laughs> เขาไม่นิยมใช้กัน ทีนี้ก็จะเหลือแค่คาจากับดวงดาวเนาะ ทางที่ 1 คือคุณใช้คาจา V ยัดคาพาสสุดครับ มันก็จะได้ทั้งพลังโจมตีผลของ item แล้วก็แม่นยำ 12 หน่วยจากการยัดคาพาสทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะไม่เหมือนกรณีดันเดย์3ขีดแล้วยัดคาพาสเพิ่มนะครับ เพราะว่าคาจาเนี่ยมันบวกเพิ่มขั้นมันก็ได้แม่นยำเพิ่มด้วย ถ้าเราทิ้งคาจาไว้ 3 ขีดเพื่อประหยัดค่าคาพาสเนี่ยมันก็ไปไม่สุดอยู่ดี คือค่าแม่นยำมันไปได้อีก เผื่อใครอยากรู้ว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะครับ คาจา 3 ขีดคาพาส19 ได้แม่นยำ 196 หน่วย แต่ถ้าคาจา V คาพาส20 ได้แม่นยำ 212 หน่วย มากกว่าอยู่ 16 หน่วยนะครับ ทางที่ 2 คือคุณใช้ดวงดาว IV หรือว่า V พลังโจมตีก็แน่นอนว่าได้เท่าๆกับคาจาเนาะ แต่ว่าผลของ item มันจะมีตีมอนที่แรงกว่า แต่ตีคนก็เหมือนเดิมคือเบากว่านิดหน่อย ส่วนแม่นยำก็เท่ากับคาจาเลยครับ จะเห็นว่าอาวุธหลักเนี่ยมันไม่มีทางเลือกราคาถูกแบบอาวุธ Awake ที่จะมีคาตานระดับสูงมาช่วย ฉะนั้นก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ มี 2 ทางหลักๆตามนี้แหละ จบไปกับส่วนย่อยที่ 2 เรามาถึงส่วนย่อยที่ 3 ก็คือส่วนย่อยสุดท้ายแล้วนะครับ เราดูมาทั้ง 2 ส่วนแล้วเนี่ยเราจะเอามายำรวมกันเป็นสถานการณ์ตัวอย่าง ซึ่งผมบอกเลยว่าบางกรณีอย่างการประหยัดเงินสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่คนว่าอยากประหยัดแค่ไหนนะครับ ก็ลองจัดสรรดูเอาเอง เรื่องแรกผมขอสมมุติสำหรับคนเล่นสืบทอดก่อนละกัน กรณีที่ 1 คือเน้นแค่ตีมอนงบไม่เกี่ยงครับ ผมจะใส่อาวุธเป็นดวงดาวทั้งหลักทั้ง Awake เพื่อเอา damage ตีมอนให้สูงที่สุด กรณีที่2ครับเน้นแค่ตีมอนแต่งบประหยัดได้บ้างก็ดี ผมจะใส่อาวุธหลักดวงดาว ส่วน Awake ใช้คาตานระดับสูงไปก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนไปใส่ดันเดย์3ขีดยัดคาพา19 ทีหลัง กรณีที่3ครับเน้นตีคนงบไม่เกี่ยง ผมจะใส่อาวุธหลักเป็นคาจา Awake เป็นดันเดยัดคาพาร์ท20 ทั้งคู่เพื่อเอา damage ต่อทุกเผ่าสูงสุด กรณีที่ 4 ครับ เน้นตีคนงบก็ประหยัดได้บ้าง ผมจะใส่อาวุธหลักเป็นคาจาคาพาร์ท20 Awake เป็นดันเด3ขีดคาพาร์ท19 กรณีที่ 5 ครับ ตีทั้งคนตีทั้งมอน กรณีนี้เนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะว่าถ้าทำของสุดจะดวงดาวหรือว่าอาวุธบอสมันต่างกันไม่เยอะหรอก ดังนั้นผมจะเลือกใส่อาวุธหลักเป็นคาจาแล้วกัน ส่วนอาวุธ Awake เป็นดวงดาวเพื่อเอา damage ตีมอนนะครับ ทีนี้มาถึงครึ่งหลังครับ ผมขอสมมุติสำหรับคนเล่น Awake บ้าง กรณีก็จะไล่ไปแบบเมื่อกี้เลยเนาะ กรณีที่ 6 ครับ เน้นแค่ตีมอนงบไม่เกี่ยง ผมจะใส่อาวุธดวงดาวทั้งหลักแล้วก็ Awake อีกเช่นเคย กรณีที่ 7 ครับ เน้นตีมอนประหยัดงบได้บ้าง ผมจะใส่อาวุธ Awake เป็นดวงดาว อาวุธหลักเป็นคาจาวี แล้วก็ค่อยๆยัดคาพาร์ทเพิ่มขึ้นไป กรณีที่ 8 ครับ เน้นตีคนงบไม่เกี่ยง ผมจะใส่อาวุธ Awake เนี่ยเป็นดันเด แล้วก็อาวุธหลักเป็นคาจา คาพาร์ท20 ทั้งคู่ กรณีที่ 9 ครับ เน้นตีคนแล้วก็ประหยัดเงินได้บ้าง ผมจะใส่อาวุธ Awake เป็นดันเดครับ แต่ว่าอาวุธหลักมันก็ต้องคาจาอยู่ดี แล้วก็ค่อยๆทำไปนั่นแหละ กรณีที่ 10 ครับ ตีทั้งคนตีทั้งมอน ผมจะใส่อาวุธ Awake เป็นดันเด แล้วอาวุธหลักเนี่ยเป็นดวงดาว ทีนี้มันก็จะมีกรณีที่ซับซ้อนกว่านี้ด้วยนะครับ เช่น ถ้าผมเล่นสืบทอดไว้ตีมอน แล้วเล่น Awake ไว้ตีคน งบไม่เกี่ยง ใส่ยังไงดี อันนี้ก็จะเริ่มมีความยากแล้วนะครับ เวลาตีมอนเนี่ยผมจะใส่อาวุธทั้ง2ส่วนเป็นดวงดาว แต่ถ้าผมตีคนเนี่ยผมจะใส่อาวุธทั้ง2ส่วนเป็นคาจากับดันเดคาพาร์ท20 ครับ วิธีนี้เนี่ยคืองบมันบานมากๆครับ คือคุณต้องทำดวงดาว 2 ชิ้น แล้วก็ต้องทำคาจากับดันเดด้วย เปลืองเงินสุดๆ แต่ว่ามันจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดในสถานการณ์ทั้ง2แบบเลยนะครับ แต่ถ้าผมบอกว่าโอเค ยังอยากทำเหมือนเดิม แต่ว่าขอประหยัดงบหน่อยได้ไหม ผมก็อาจจะทำแค่เซตเดียวก็คืออาวุธหลักเป็นดวงดาวครับ แล้วก็อาวุธ Awake เป็นดันเด มันก็จะผสมกันไม่สุดสักทาง แต่ว่าประหยัดงบได้นั่นเอง ส่วนอีกกรณีคือถ้าคุณเล่นสืบทอดไว้ตีคน แล้วเล่น Awake ไว้ตีมอนจะเป็นยังไง ถ้ากรณีงบไม่เกี่ยงเนี่ย มันก็ทำสุดโต่งทั้งสองฝั่งได้แบบเมื่อกี้เลยครับ ตีมอนก็ดวงดาวคู่ดิ ตีคนก็ดันเดคาจาถูกไหม แต่ถ้าจะประหยัดล่ะ ควรจะใส่อาวุธ Awake เป็นดวงดาว และอาวุธหลักเป็นคาจาไหม คำตอบก็คือจะใส่แบบนั้นก็ได้ครับ แต่ stat คุณไม่สูงที่สุดนะ วิธีที่จะได้ stat สูงกว่าเนี่ยคือคุณใส่เหมือนกับกรณีเมื่อกี้เลยครับ คืออาวุธ Awake เป็นดันเด แล้วก็อาวุธหลักเป็นดวงดาวครับ เหตุผลเพราะว่าผลของไอเทมมีผลถึงกันเต็มๆ แม้ว่าจะไม่ใช่ที่มาของ damage หลักก็ตาม ลองมาดูตัวเลขกัน ถ้าคุณใส่เป็นดวงดาวบวกกับดันเด คุณจะมี damage ตีคนอยู่ที่ 18 บวก 12 เท่ากับ 30 หน่วย แล้วก็ damage ตีมอน 18 บวก 48 บวก 12 เท่ากับ 78 หน่วย ในขณะที่ถ้าคุณใส่คาจากับดวงดาวนะครับ คุณจะมี damage ตีคน 20 บวก 10 เท่ากับ 30 หน่วย อันนี้เท่ากันนะ แล้วก็ damage ตีมอน 20 บวก 15 บวก 10 บวก 25 เท่ากับ 70 หน่วย ซึ่งอันเนี้ยน้อยกว่าการใส่ดวงดาวกับดันเดซะงั้นครับ อาจจะน้อยกว่าไม่มากนะ น้อยกว่าอยู่ 8 หน่วยใช่ไหม แต่มันก็น้อยกว่าอยู่ดีนะครับ ดังนั้นแล้วหากสถานการณ์ของคุณเข้ากรณีนี้เนี่ย แล้วคุณยังไม่ได้ทำอาวุธชิ้นไหนเลย หรือว่าคุณอาจจะมีอาวุธหลักดวงดาวอยู่แล้ว หรือว่าคุณอาจจะมีอาวุธดันเดอยู่แล้ว ทำดวงดาวกับดันเดคู่ไปเลยครับ กลับกันถ้าคุณมีอาวุธ awake ดวงดาวอยู่แล้วอ่ะ คุณอาจจะเลือกทำคาจากับดวงดาวก็ได้ครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องทำอาวุธ awake อีกชิ้น เพราะว่าโอ้โหเปลืองเงินเท่าไหร่ ได้ damage ต่อมอนเพิ่มมา 8 หน่วยเอง <laughs> มันอาจจะไม่คุ้มก็ได้ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ เอาจริงแล้วก็ไม่ใช่แค่ในเคสนี้นะครับ จากเคสไหนๆก็ตามที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย ถ้าคุณมีอาวุธบางอย่างอยู่แล้วด้วย แล้วไม่อยากทำซ้ำอีกชิ้นน่ะ ผมว่าก็ใช้ชิ้นเดิมไปเถอะ เพราะสุดท้ายอ่ะที่จุดสูงสุดนะครับ มันต่างกันแค่เรื่อง damage ต่อมอนในระดับหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ damage ต่อคนที่แบบต่างกันแบบนิดนึงอ่ะ มันก็แทบไม่ต่างอ่ะนะ โอเค อันนั้นก็คือส่วนย่อยที่3นะครับ ก็จบกันไป จบแล้ว เนื้อหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไปปรับใช้กันได้ และที่สำคัญเลยคือสถานการณ์คุณอาจจะไม่เหมือนที่ผมยกมาก็ได้ ดังนั้นเนี่ยพอคุณได้ข้อมูลไปแล้ว ได้ตัวเลขเหล่านี้ไปแล้ว ประกอบการตัดสินใจนะครับ เอาไปตัดสินใจต่อด้วยตนเอง ถ้าใครมองว่าทำวิธีไหนอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่า หรือว่ามีข้อแนะนำยังไงเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นอื่นนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมจะขอบคุณมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกัน จะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแชทมาหาผมทาง Facebook Fanpage ก็ได้เหมือนกันนะ Personate777 เลยนะครับ ก่อนจะจบหากอยากสนับสนุนให้ผมมีกำลังทำช่องต่อไปได้นานๆ สมัคร Member เข้ามาได้นะครับ หรือจะ donate ผ่านทาง TipMe ก็ได้เช่นกัน ขอบคุณ Member ทั้งหลายนะครับที่สนับสนุนช่องผม แล้วก็ขอบคุณคนที่ donate เข้ามาช่วยด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ Ranger ระดับอาวุโสครับ ขอบคุณคุณสุภาพรพงศ์พรพงศ์สุวรรณด้วยครับผม
You know my body never know. You know my body never know.